อย่าต้นเงิน
ต้นเงินมาซื้ออะไรคะ
ไปซื้อให้หมากินอร่อย
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อให้หมาค่ะซื้อไปกินเอง
ไม่ใช่หมามันหิว
หมามันหิวเหรอคะ
หมามันหิวนะ
หมามันหิว
แล้วหนูมีตังค์หรือเปล่า
มันมีตังที่
ไหน
นี่ จะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมามันกินเหรอ
หมากินได้ ฉัน นี่สุดยอด
อ่ะแล้วแต่เลย พี่เอานี่
อาหารที่สุดยอดเลยเหรอคะ
พี่อย่าเอาหมด พี่อย่าเอาหมดนะ อย่าเอาหมดนะพี่
ก็ให้พี่เลือกเองสิคะหนูจะมากำจำกัดพี่ทำไม
ต้นเงินจะเอาอะไรล่ะ
เออ
เอา
พี่ทันเอาอะไรอีก
เบงเบงมะ
ไม่
แต่พี่จะเอาเบงเบง
อ่า
ไปกินด้วย
ให้พี่ทันเลือกเลย ต้นเงินเอาอะไรอีกคะเอาอะไรอีกไหม
เอานี่ก็ได้
แล้วหนูเอานมไหมคะ
ไม่ให้หมากินหมามันหิว
หมามันหิว
หมาไม่กิน
นะหมาไม่หิวนะ
อื
คะ
ม
อ่าเร็วเลือกกันเร็ว
ให้หนูอะไร
ไปต้นเงิน
ๆเดี๋ยวป๊าป๊ามาแล้วค่ะ
คะเอาอะไรดี พี่เอานี่เหรอ
แล้วแต่ต้นเงินเลย
สีเหลืองไม่เอาลูก
ไม่อร่อย เออ เดี๋ยวไปเด้ง
โอเค พี่ทันล่ะพี่ทันเอาโอวัลตินไหมเอาไมโลไหม
เอาโอนติน ง่า
ไม่
เรื่องนี้ก็ได้
โอเค เก่งมาก
พอยังพอยัง
เอาแล้ว ที่ 30
เด็กๆมาซื้อขนมกันค่ะ
เดี๋ยวป้าคิดก่อนเหรอ
ต้นเงิน
20
5 6 5
สิบ
ใคร
อืม
ใคร
ของพี่ รสนี่อร่อยกว่าอันนี้
8
เนี่ยไม่ล่ะ
นี่พี่เอาไปเร็ว
57
57 บาท
ยา
57 บาท
ให้มันกินมา
หมากิน ต้นเงินไม่เอา
มาคะมากินแล้ว
ต้นเงินหมาไม่
วันนี้อาเปาไม่ได้อะไรเลยครับ ไปลูกไป